สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมงานเกษตรแฟร์ซึ่งจัดที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ ซึ่งงานเขามีตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งในงานก็จะมีกิจกรรมหลากหลาย และหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการจัดแข่งขันจัดสวนไม้ประดับครับ ซึ่งนี่คือผลงานของเด็กนักเรียน ไม่น่าเชื่อครับว่าเด็กนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ซึ่ง กิจกรรมนี้มีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ มีทั้งหมด สิบสาม โรงเรียน สิบสาม แห่งครับเข้ามาประกวดจัดแข่งขันสวนไม้ประดับครับ นี่คือผลงานของน้องๆ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเนี่ยเราจะได้เห็น หน้าตาของน้องๆครับว่า มีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ แต่ความสามารถของน้องๆนี่ไม่ธรรมดาจริง เดี๋ยวเราจะได้เดินดูครับว่า สวนที่น้องๆจัดนั้นจะมีลักษณะสวยงามขนาดไหนครับ ทั้ง สิบสาม สวน ซึ่งก็เป็นฝีมือของน้องนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆทั้ง สิบสาม แห่งนั่นเอง เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมครับ นี่ฮะ ถ้าใครมีพื้นที่ อยากจะจัดสวนเอง เราสามารถที่จะนำไอเดียเหล่านี้ไปทำเองได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนมหิธรวิทยาครับ ดูผลงานฮะ สวยงามมาก โอ้โห ไม่น่าเชื่อฮะ นี่ครับ สวยงามมาก ดูแล้วสะดุดตาครับ เดี๋ยวเราดูโรงเรียนต่อไป อันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน หลากหลายครับ มีต้นสับปะรดสี โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาฮะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสิรินธรครับ นี่ได้รับรางวัลชมเชย ดูครับว่าน้องๆเขามีครีเอทีฟ มีความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหน โรงเรียนต่อไปครับ นี่เป็นโรงเรียนสุรวิทยาคารนะฮะ อันนี้ก็ได้รับรางวัลชมเชยเช่นเดียวกัน ครับ ก็จะมีการวางก้อนอิฐเป็นรูปหัวใจ มีการใส่ กากมะพร้าวที่มีการสับนะครับ แล้วก็มีการใส่ต้นสับปะรดสีลงไปด้วยนี่ฮะ นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาฮะ นี่ครับ โอ้โห ฝีมือไม่ใช่ธรรมดาจริงครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสุรินทร์พิทยาคมครับ ได้รับรางวัลชมเชยเช่นเดียวกัน นี่นะครับ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆ เพราะนั้นเนี่ยใครที่มีพื้นที่ครับ อยากจะจัด ทำเลเป็นที่ถ่ายภาพ หรือไม่ก็ทางด้านหน้าสวนเนี่ยนะฮะ ทางหน้าบ้านเนี่ยก็สามารถจัดได้ เอาไอเดียของน้องๆเนี่ยไปทำได้ อันนี้เป็นโรงเรียนสวายพิทยาคารครับ นี่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะฮะ โอ้สวยงามมากฮะอันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดามีการเอา รากไม้นะฮะ นี่มาตั้งเอาไว้ ครับอันนี้ก็จะเป็นรางวัลชมเชยครับโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ มาถัดลงมาฮะนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็น อีกสวนหนึ่งครับอีก ไอเดียหนึ่งมาดูฮะโอ้อันนี้จะเป็นของโรงเรียนโคกยางวิทยาครับอันนี้ได้อันดับสองครับนี่ โอ้โห สวยงามมาก ซึ่งวัสดุที่ นำมา ทำการแข่งขันเนี่ยนะฮะทาง ผู้จัดการแข่งขันเนี่ยก็จะมีดอกไม้มีกระถาง ครับแล้วก็มีอุปกรณ์ให้เพราะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละโรงเรียนจะมีไอเดียมีแนวความคิดสร้างสรรค์อย่างไรอันนี้เป็นโรงเรียนสุดท้ายครับนี่ ก็จะเป็นของโรงเรียนอะไรเอ่ยดูสิปิดโรงเรียนไว้ไหมปิดชื่อโรงเรียนไว้ไหมไม่มีครับโอ้ไม่ได้เห็นเลยนี่ครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ทุกทุกท่านได้เห็นกัน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นฝีมือของน้องๆครับหน้าตาของน้องๆรวมทั้งคุณครูผู้นำพานักเรียนมา เข้าร่วมการแข่งขันครับดูครับนักเรียนระดับประถมก็มีระดับมัธยมต้นก็มีนี่ครับนี่คือหน้าตาของน้องๆนี่ครับผู้หลากหลายไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดความอ่านความสามารถโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาจริงๆครับเพราะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มีไอเดียครับก็สามารถที่จะเอาไอเดียนี้ของน้องๆเนี่ยไปประยุกต์ใช้พัฒนาปรับปรุงสวนของเราได้ครับนี่ฮะสวยงามมากนี่ของน้องๆนะฮะก็ ไม่เป็นลิขสิทธิ์ครับเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์นำไปพัฒนา ทำสวนของเราได้ครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ